ยิ่งใหญ่มาก ค่ะ
ชัดเจน ชัดเจน ดอกหัวใจม่วงเต็มหมดเลยตอนนี้ ชัดเจน ชัดเจน หนูเข้าเป็นคนที่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งแล้วก็เป็นหนูค่ะ
โอ้ my god เอาแล้วนะคะ
แล้วก็มีคนพูดถึงกล่องจุ่มอีกละ
เอาแล้ว ทำดีซะ มีกล่องจุ่มให้100กล่องเหรอ จะจุ่มกันอีกแล้วเหรอ
วันนี้โอ้วันนี้ไม่กวางไม่ได้มาขายของ
อุ้ยไม่
แม่กวางมาห้องดำวันนี้
กับกะเพราถึงแล้วนะจ๊ะ
โอ้ยจริงเหรอ หนูไม่ได้ลงไปข้างล่างอะสิต้องไลฟ์ ไม่ได้ลงไปข้างล่างอะ อยากให้เขาขึ้นมาให้จังเลยอะ
โอ้ยมีใครเอาขึ้นมาให้ได้หน่อยได้ไหมคะ
พี่หิวข้าวอยู่ ไหวพริบดีมากไหวพริบดีมาก ไปเตรียมตัวเองเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ค่ะ
เข้าห้องน้ำ4 รอบแล้ววันนี้
เกิน
คือเหมือนรู้สึกว่ากดดันตลอดเวลา
ไม่กินน้ำเยอะเพราะว่าอยากเหมือนแบบคือมันต้องพูดเยอะก็เลยแบบไม่อยาก dehydrate
ใช่ใช่ อืมอืมอืม
ใช่แต่ถามว่าคือก็จะเข้าไปด้วยรอยยิ้มด้วย positive energy แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่กรรมการถามก็จะ genuine แล้วก็ตรงแล้วก็ อธิบายยังไงอ่ะจะไม่ประดิษฐ์คำพูดเพื่อให้เขาชอบแต่มันจะเอาความจริงออกมาให้หมด
อืม ไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคที่สวยที่สุด
ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นประโยคที่ให้มาจากเรามากที่สุดแค่นั้นถูกไหม
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะทุกคน ดูจากสีหน้าแววตาก็น่าจะรู้
<laughs> เพื่อใคร ถูกต้องถูกต้องนางพร้อมค่ะนางพร้อมเชื่อว่านางพร้อม 100% from my heart นางพร้อมนางมีอะไรอีกเยอะ
ค่ะโอเค
ซ้อมนางก็ enjoy โอเค
ค่ะฝากให้กำลังใจเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะวันนี้ทุกคนอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน
ไม่นะคะกินอยู่ ไม่นะคะคุกกี้อยู่
กินฉ่ำมากทุกคน
ไม่นะคะ
มีเขาบอกมีมี่ทำอะไรอยู่ซดอยู่ ซดอยู่มีมี่กำลังแบบมีมี่บอกขอ
ใครคนต่อไปหนูใช่ไหม
หนูเลยต้องกินก่อนจะได้ลดความเครียดยิ่งเครียดยิ่งกิน
ชาด้วย ยิงกินยิงกิน enjoy ไปเลย
ทำเต็มที่นะลูกทำเต็มที่ค่ะทำเต็มที่
ใครบอกว่าอยู่กองแล้วจะผอม หนูขอเถียงสุดใจจริง
ใครบอกว่ากองนี้ไม่มีอาหารกินหนูเถียงสุดใจอ่ะ
โอ้โหมะม่วงวันละโล2 โลแม่เจ้า
<laughs> เป็นโลนะกินจริงๆไม่มีใครเชื่อนะว่าเรากินมะม่วงกันเป็นโลอ่ะ
แล้วหมดไหมหมด หมด
แม่2 โลก็หมด หรือว่า3 โลเผลอๆก็อาจจะหมด
เอาแล้วเอาละ อ่ะโอเค thank you นะซูขอบคุณนะคะ enjoy
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่เอาข้าวกะเพราขึ้นมา
เห็นไหม โอ้กระเพราฉันอยู่ด้านล่างอ่ะ
พูดแล้วอยากกินเลยอ่ะ
หรือฉันต้องปิดฉันปิดไลฟ์